สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามาให้อาหารปลากันนะคะ
อาหารปลากันนะครับ
ไหนอุปกรณ์ของเรา
ได้
นี่นะคะ อาหารปลาของเราก็จะมี
กล้วย
กล้วยไอติมกับอะไรบ้าง
กล้วย ขนมปังครับผม
เออใช่น้องภูมิมีขนมปังแล้ว ให้มีขนมปังด้วยนะคะ
ครับ นี้เราก็มาครบทีมใช่ไหม
ใช่มีใครบ้าง
พี่หนู
เอาน้องภูมิแนะนำ
น้องคุณพี่หนูน้องคุณแม่น้องคุณพ่อ
อ้าว ปลานี้ชื่อว่าปลาอะไร
ปลาอ้วน
ปลาอ้วนวันนี้ก็เป็นวันเกิด
ก็มากับอ่า
แม่โบนะครับ
ไม่วันเกิดแม่เหรอ
ภูมินะคะ แม่โบแล้วก็พ่ออีทนะคะ
วันนี้เป็นวันเกิดแม่นะได้กินเค้ก
ปี
ของพ่ออีทครับ
มาให้อาหารปลาก่อนเดี๋ยวค่อยให้อาหารหมู
ไปเดี๋ยวเราไปให้ดูซิไม่ใช่ปลานอนหมดแล้วบอกมันมืดแล้วนี่ ให้ตรงนี้แหละให้ตรงนี้แหละพี่หนูให้ตรงนี้แหละ ตรงนู้นมันมืดลูก
เนี่ย ไม่โอ้เย้เย้ เย้
Happy birthday to you น้องภูมิบอก
ไม่ได้
น้องภูมิบอกว่า Happy birthday to you ปลานะ โอ้ Happy birthday to you ปลา วันนี้เราก็มามืดเกินไปเนาะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาประมาณสามสี่วันแล้วนะคะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เบอร์
พี่หนูบอกว่าอยากกินไอติม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยากกินอะไรนะพ่อ
เค้กไอติม
เค เอฟ ซี เดี๋ยวให้อาหารปลาเสร็จเราจะไปซื้อ
อืม
เค เอฟ ซี กันนะคะ ซื้อ เอฟซี
อืม
ให้เด็กๆกิน ตอนนี้นะคะ เราก็สั่ง เค เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่ารอสิบแปดนาทีนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาเอานะคะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งซื้อของกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเรานะคะก็กำลังจะไปซื้อเค้กให้แม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า มีแบบไหน
อันนี้
อันนี้อันนี้เขียนได้
เขียนไหม
เขียนได้ค่ะแต่เขียนนะคะ เขียนได้ค่ะ
อืมไหนก็ได้
เอาเป็นอันนี้นะคะค่ะ เขียนว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ความคิดนี่โตแล้วมีความคิด
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เค้กมาแล้วนะคะก็
เค้กเขียนว่าอะไร
Happy Birthday แม่
อันนี้คือเลือกเค้กตามที่แม่ชอบเลยใช่ไหม
น่าจะไม่ผิดที่แม่ชอบนะคะ โอ้ยพี่ว่าไหนสวยแม่ก็ต้องว่าสวยแล้วแหละ
ยกปูนพร้อมยัง พร้อมยัง
อ่ะ หนึ่งสองสาม Happy birthday to you อ่ะเนาะ
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอา เอาอีกอีกอีก
Birthday to
อ่ะตบมือก่อนเดี๋ยวแม่ให้เป่าเนาะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะอ่ะ
Happy birthday to you.
น้องคุณอยากเป่า แล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday,
น้องคุณเก่งจังเลย
birthday, happy birthday.
Day to you
เย้
<laughs>
อ่ะเป่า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 
อ่ะเป่าเป่าใครจะเป่าน้องคุณเป่ามา
อ่ะเป่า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 
เป่าเฉยๆนะน้ำลายไม่เอานะ
อ่ะเป่า
เป่าอ่ะ
เป่าแล้วคุณเป่าแล้วอ่ะเป่าแล้วหนึ่งสอง
โอ้
อ่ะคุณเป่าเป่าอ่ะเป่าเป่า
เดี๋ยวน้องอ้วนแย่งเป่านะ
เป่ายัง เอ๊
ไม่นะไม่มีสิทธิ์เลย
อ่ะเปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟ
อ่ะจริงๆก็สว่างนะ
อ่ะต่อไปอวยพรอวยพรไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อู้เค้กละลายหมดแล้ว
อวยพรให้แม่
โอ้ขอพรนะขอพร
แม่ของเขา
มาให้แม่ขอพร
ขอพรจากลูกด้วยหน่อย
ให้อธิษฐาน
วอ
แม่อธิษฐานว่าขอให้ลูก
ขอให้ลูกพูดง่ายๆ
ขายพูดเรื่อย
<laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะวางวางวางเค้กนี้ก็ไม่มีการเซอร์ไพรส์นะคะ ลูกบอกว่าอยากกินเค้กไอติมนะคะ ก็เลยไปซื้อมานะคะ
ครับมามองหน้าลูกแล้ว <laughs> ลูกเปลี่ยนหน้าแล้ว
แม่
น้องภูมิก็บอกว่าอยากกิน เค เอฟ ซี นะคะ พี่นุ่นก็บอกว่าอยากกินเค้กไอติมนะคะ
เอา
ก็เลยไปซื้อมาทั้งสองอย่างนะคะ
ได้ทั้งสอง
ส่วนน้องปุณก็ไม่ได้อยากกินอะไรเลย
แม่
น้องปูอยากได้ตัวเลข
โบ
ไม่ได้
ต่อไปนะคะนุ่นนะคะ แล้วก็
นุ้ยเอาจานมากี่อัน
แม่
อาทิตย์เอาจานมาอีก
ภูมิก็ขอตัวไปกินเค้กก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ช่อง KidsMeSong ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
น้องภูมิกินอย่างเดียวเองฮารุวุฒ
อ่าน้องปุณสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีค่ะหนุนบ๊ายบายบ๊ายบายกลมๆบ๊ายบายครับ
น้องภูมิสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับด้วยลูก สวัสดีครับ
เงยเงยเงย
อุ้ยจานข้างล่าง